มาเรื่องราวข่าวต่อไปกันดีกว่าเป็นเรื่องของหนูนาหนึ่งธิดา สาวคนนี้เนี่ยเงียบหายไปจากสื่อค่อนข้างนานเหมือนกันนะ ก็มีงานละครมีงานโชว์ตัวออกรายการให้เราได้เห็น แต่ล่าสุดน้องเนี่ยมีการโพสต์ข้อความแบบเดือดมากๆ ลงสื่อโซเชียลของตัวเองเขาเรียกว่าทนไม่ได้ กับการจ่ายเงินจ้างพนักงานในบริษัท แล้วก็การทำงานที่ห่วยแตกมากๆ มันเกิดอะไรขึ้นน้องหนูนาเนี่ยนะมีการโพสต์ข้อความว่าเหมือนจ่ายเงินจ้างพนักงานในบริษัทแล้วทำงานห่วยแตกมากทำอะไรก็ไม่ได้เลย บริษัทขาดทุนย่อยยับกำลังจะพัง แต่มีคนมาบอกว่า อย่าไล่เขาออก เพราะเขารักบริษัทให้เขาทำงานต่อไป ได้เหรอ นี่หนูนามีคำถาม question mark มาว่าได้เหรอ จนหลายๆคนเนี่ยก็ถามกันไปนะว่าหนูนาว่าใครพูดถึงใครหรือว่าองค์กรใด ตอนนี้หนูนาก็ยังไม่ปริปากบอกใครสักคนหนึ่งว่าเรื่องราวที่เธอโพสต์เนี่ยโพสต์ถึงเหตุการณ์ใดโพสต์ถึงใครรวมไปถึงเนี่ยนะหมายถึงบริษัทใด อันนี้ก็ต้องรอสืบกันต่อไป
อืม
แต่มีคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็มากดแบบกดหัวใจกดอีโมจิหรือว่ากดข้อความต่างๆ
ค่ะ
ให้กับน้องหนูนาเหมือนเป็นกำลังใจให้นะคะ
อืม
สิ่งที่สำคัญมากๆ
ค่ะ
น้องเนี่ยจะถึงใครหรือว่าพูดถึงใครเนี่ยเรามองย้อนกลับมาข้อความของน้องดีกว่า คือข้อความเนี่ยนะประมาณว่าพนักงานในบริษัทเนี่ยคือทำงานก็ไม่ค่อยโอเคอะทำงานห่วยอะแต่วันหนึ่งที่บริษัทจะไล่คุณออกเนี่ยก็ยังมาบอกว่าโอ๊ยอย่าไปไล่เขาออกนะเขารักบริษัท
ค่ะ อืม อืม
นี่คือ wording ของน้องหนูนาที่จะสื่อแบบนี้ ส่วนบริษัทไหนหรือหนูนาอยู่สังกัดใด
อืม
หรือหนูนาเปิดบริษัทหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าคนใกล้ตัวหนูนามีบริษัทแล้วก็มีปัญหากับพนักงานในบริษัท อันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปสืบกันต่อ
แต่เท่าที่ดูแล้วมันมีข้อความอยู่ตรงว่า
ค่ะ
เขารัก เขารักบริษัทจริงๆหรือว่าเขารักให้ตัวเองรอดเนี่ยมันก็ทำให้คิดว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นคนในบริษัทของเขา ตัวของเขาเองอะ
ค่ะ
ที่อาจจะมีปัญหากับพนักงานของเขาอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางคุณหนูนาเองก็ยังไม่ได้ออกมาคลี่คลายปมประเด็นนี้เลยใช่ไหมคะ
ยัง รอดูกันต่อไป
อุ้ยแต่
บางทีเนี่ยดาราบางคนอารมณ์สวิงสวะ
และยิ่งช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้ทุกคนกักตัวอยู่กับบ้าน ทุกคนเนี่ยเครียดกันมากๆ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ฉันดูละคร ฉันโพสต์คำคม ฉันด่าตัวละคร อ้าวแต่กลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต หรือฉันดูซีรีส์ฉันด่าอี
เออ อินเหรออินเหรอ
นางเอกอีนางเอกคนนี้ดีกว่าอินเสร็จ กลายเป็นประเด็นก็มี
อืม เอองั้นต้องแฮชแท็กอะไรนิดนึงนะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะงง
นี่ไง จริง อินละครแฮชแท็กไปก็ได้อินละครดูละครอยู่หรือว่าโพสต์ลอยๆไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ปักปั๊มใครไปแบบนี้จะดีกว่าแต่อันเนี้ยเดี๋ยวรอน้องหนูนาออกมาชี้แจงแล้วกันว่าเขาพาดพิงถึงใครแต่เราคิดว่าน้องไม่น่าจะพาดพิงถึงใครน่าจะดูละครมาก
อืม ค่ะ เออ
<laughs> ดิฉันคิดว่านะน้องดูละครแล้วก็โพสต์ข้อความไปแบบนี้เพราะข้อความมันค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันเป็นการต่อว่าต่อขานเลยนะ
เออ เนาะเออหนูนะ
ดูละครบริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่งเนี่ยแหละ
เดี๋ยวถ้าเขามีละผลงานละครเรื่องใหม่เกี่ยวกับบริษัทอะเฉลยเหมือนคุณเข็มนุจิราตอนนั้นไง
ใช่ ใช่ ดิฉันเนี่ยโป๊ะมาแล้ว
โปะแล้วเหรอ
ล่าสุดขอเล่านิดนึงคุณผู้ชมขาว่ามีนางเอกสาวท่านหนึ่งเนี่ยโอ้ออกรถ20 ล้าน
อ่ะ
ออกรถคันหรูเลย20 ล้านดิฉันก็บอกอุ้ยเขารวยเขารวยเขาออกรถแต่สุดท้ายละครเรื่องใหม่ของเขาเล่นเป็นเจ้าของโชว์รูมรถนี่ไง คือสิ่งที่บอกว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้
เออใช่
เขาบอกว่า
เวลาต้องออกไปทำงานข้างนอกอะเวลาไปใน location สวยๆฉันก็ถ่ายรูป
ใช่
เออคนก็เข้าใจว่าเราแบบอวดรวยอะเนาะ
คนก็จะเป็นบ้านเหรอ อะไรแบบนี้
ไม่ใช่นะอะต้องดูกันดีๆตอนนี้ก็ยังไม่สรุปนะคะน้องหนูนา
โซเชียลเนาะ
น้องหนูนาเขาก็เป็นคนใสๆคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ